สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาฟังปาฐกถาพิเศษจากดร.Kanit Sangsuphan เลขาธิการ EEC กันต่อ โดยสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นประเด็นของ 5 อุตสาหกรรมใหม่กับความมั่นคงของประเทศ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันได้เลยครับ
ทีนี้ขอพูดเรื่องสำคัญและไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะฮะอันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ EEC กับเรื่องความมั่นคงเองนะครับหลายท่านคงจะรู้ดีกว่าผมอันนี้คือนโยบายความมั่นคงของชาติที่ทำไว้ตั้งแต่58ถึง64เอาเฉพาะเรื่องทางทะเลมานะ ภารกิจของทรคือ พัฒนาศักยภาพความมั่นคงทางทะเลเสริมสร้างป้องกันและป้องปราม คุ้มครองประโยชน์ทางทะเลป้องกันภัยคุกคามพัฒนาศักยภาพพิสูจน์เป้าหมายการข่าวสนับสนุนกองเรือพาณิชย์ของไทย สร้างความสงบเรียบร้อยส่งเสริมประโยชน์ทางทะเลสร้างความสมดุลความยั่งยืนทรัพยากรธรรมชาติพัฒนามนุษย์องค์ความรู้ให้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทะเลบริหารจัดการประโยชน์ของประเทศทางทะเล องค์กรของรัฐอันนี้คือภารกิจตามแผน นะครับ อันนี้เป็นนโยบายกองทัพบกปี 61 ที่ท่านผบ.ทร.เพิ่งให้มานะครับมีเรื่องที่เกี่ยวข้องทั้งหมด9เรื่อง นะฮะผมยกมา2เรื่องที่ผมคิดว่าเกี่ยว เรื่องที่6คือเรื่องการส่งกำลังบำรุง เป็นการพัฒนาพื้นที่ทร.สนับสนุนการพัฒนาประเทศตามนโยบายรัฐบาลเขียนไว้ชัดเจนแล้วก็ขอบคุณมากว่าจะมีเป้าหมายอยู่ที่ท่าเรืออุตภเปา ท่าอากาศยานอุตภเปาและท่าเรือสัตหีบนะครับมีเรื่องการสื่อสารสารสนเทศมีเรื่องการรักษาความปลอดภัย มีความสามารถในด้านสงครามไซเบอร์นะครับมีเครือข่ายสื่อสาร เป็นหลักโดยใช้หลักเครือข่ายศูนย์กลางอันนี้ข้อ6นะครับข้อ7วิจัยพัฒนาเพื่อพึ่งพาตนเอง สำคัญนะครับแล้วก็มีเครือข่ายความร่วมมือ แล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาที่ทันสมัยสอดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีก็ผมขอสรุปว่านโยบายของท่านผบ.ทันสมัยมากนะครับหนึ่งนอกจากดูแลเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินอุตภเปาก็ดีท่าเรือสัตหีบก็ดีสงครามไซเบอร์เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ การเชื่อมโยง นวัตกรรมด้วยการพึ่งพาตัวเองสำคัญมากไม่มีประเทศไหนที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้โดยซื้ออย่างเดียว ที่จำเป็นต้องซื้อที่จำเป็นพัฒนาก็ทำวันนี้เป็นงานหนึ่งที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือจะมีเครือข่ายโลจิสติกจะต้องมีข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีที่สุดของภูมิภาคเพื่อจะ achieve เพื่อจะสำเร็จเรื่องการส่งกำลังบำรุงจะต้องมีการพึ่งพาตนเองด้านวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตถ้าแปลความหมายของท่านผบ.ทร.อันนี้คือหัวใจ และหัวใจทั้งสองอัน คือเทคโนโลยี และเทคโนโลยีคือการพัฒนาคน ครับ มาดู อันนี้เป็นตัวเลขของ ฝรั่งนะครับเรามาดู global defense นิดหนึ่งที่เลือกมานี่เอาเฉพาะของกลุ่มอุตสาหกรรม defense ที่เขามองว่ากำลังจะเกิดอะไรในอนาคตน่าสนใจมากนะครับข้อสรุปของเขามีอยู่4ข้อ ข้อหนึ่งก็คือจะมีผู้เล่นใหม่ ผู้ซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะอยู่ในเอเชีย นะฮะโดยเฉพาะเศรษฐกิจใหม่ ไม่ใช่ประเทศเก่าแปลกนะ เพราะฉะนั้นท่านกำลังจะดูว่าเอเชียแปซิฟิกจะมี การขยายตัวในการซื้อหรือลงทุนทางด้าน เทคโนโลยีเรื่องการป้องกันประเทศสูงที่สุดในโลก ข้อหนึ่งนะครับ ข้อ2จะมีคนที่มาเป็นบริษัทขายของ ไม่ใช่ขายเรือดำน้ำไม่ใช่ขายแท่งเหล็กแต่จะขายเทคโนโลยีเยอะเป็นผู้เล่นใหม่ cyber warfare ก็ดีโดรนก็ดีธุรกิจหุ่นยนต์ก็ดีจะเข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่ซึ่งเป็นคนละชื่อหลายชื่อก็อาจจะมีชื่อใหม่ๆที่อยู่แถวนี้นะครับอันที่3คือมีกรอบภารกิจใหม่จากเดิมป้องกันประเทศเนี่ยจะเป็นการป้องปรามแล้วก็แก้ไขปัญหาความขัดแย้งทาง geopolitics และการอพยพของคน นะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ข้อสุดท้ายคือจะมีระเบียบใหม่ พวกเราทุกคนจะต้องเข้าไป involve กับเรื่องระเบียบใหม่ในการดูแลความปลอดภัยด้านไซเบอร์มีคนพูดถึง Single Gateway มีเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาซึ่งมันจะเป็นนิมิตใหม่เป็นกระแสใหม่ที่เข้ามาในการป้องกันประเทศนะครับแล้วก็การปลอมแปลงและทรัพย์สินทางปัญญา นะฮะ สรุป จะมีการลงทุนด้านเกี่ยวกับการป้องกันประเทศมาก แล้วก็น้ำหนักจะให้ไปทางเทคโนโลยีใหม่ นะครับจะมีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาจะมีกฎระเบียบมีเรื่องใหม่ๆที่เราต้องตามเยอะไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับ มาถึง10อุตสาหกรรมที่เราวางไว้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศยังไง10อุตสาหกรรมที่พูดเนี่ยคือมี5อุตสาหกรรมเดิมแล้วก็เติม5อุตสาหกรรมใหม่นะฮะอุตสาหกรรมเดิมที่พูดถึงเนี่ยคือ รถยนต์จากที่เคยทำ ก็จะทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไม่มีคนขับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เป็น Internet of Things นะครับคำว่า Internet of Things ไอ้ Industry 4.0 นี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย ตอนนี้เนี่ยคำว่า 4.0 คือเครื่องจักรแต่ละชิ้นมันคุยกันเอง คนเป็นคนกำหนดให้มันคุยกันเอง มันอ่านมันเอาตัวท่านไปสแกน สแกนปุ๊บ มันส่งข้อมูลตัวท่านนะฮะโดยอัตโนมัติไปที่บริษัทซื้อผ้า มันก็ไปซื้อผ้าที่ท่านอยากได้มา เข้าไปโรงงานผลิตมันก็เย็บให้เสร็จ แล้วก็ส่งเสื้อตัวที่เย็บเสร็จแล้ว ใส่กล่อง ส่งโดรนมาที่ถึงที่บ้านท่าน ทั้งหมดเป็นขบวนการที่เครื่องจักรแต่ละอันมันคุยกันเองนะครับ โอเค วันก่อนไปที่ ท่าเรือรอตเทอร์ดัมใหม่นะฮะท่าเรือรอตเทอร์ดัมที่ทำตอนนี้เฟสสุดท้าย ไม่มีคนทำงานแล้ว นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเอาของขึ้นจากเรือมาลงที่แคร่ที่เป็นหุ่นยนต์ แคร่หุ่นยนต์ก็จะลากของไปอีกคนหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็ขนออกข้างนอก ทั้งหมดทั้งแถบนั้นไม่มีคนทำงานแล้ว คนทำงานคือคนที่คุมเครื่องจักรนั่งอยู่บนหอสูงๆเหมือนหอควบคุมการบินที่เรามีนะฮะ ขบวนการเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ผมคิดว่า เรือของเราแล้วก็การทำงานของทหารเรือก็จะเปลี่ยนไปทางนั้นเช่นเดียวกัน เราจะไม่ได้ทำงานที่จู้จี้จุกจิกแล้ว เราจะใช้เครื่องจักรทำแทน แล้วคนของเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปทำงานที่สูงขึ้น ธุรกิจท่องเที่ยวอันนี้ทราบ ธุรกิจเกษตรนะครับ ธุรกิจอาหารแปรรูป ตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีเรื่องหุ่นยนต์กับอุตสาหกรรมนะฮะ หุ่นยนต์กับการทำ automation ก็มีคนถามว่าเกิดมาได้ยังไง เขาก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยเกิดได้ เพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันลึกมาก มันสามารถทำชิ้นส่วนเก่ง ชิ้นส่วนไฟฟ้าก็ทำได้ อิเล็กทรอนิกส์เมืองไทยก็ดี เมื่อเอาสองตัวรวมกันเนี่ยทำดีๆ มันก็คือหุ่นยนต์นะครับ ที่เอามาให้ดูนั่นแหละนะฮะ เป็น mechanic กับเป็น electronic part ที่ทำร่วมกันนะครับ คุณธนินไม่ทราบพูดเมื่อก่อนเมื่อวานหรือเปล่า แต่ว่าอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เนี่ยจะใหญ่กว่าอุตสาหกรรมรถยนต์แน่นอนนะครับ เพราะว่านอกจากออกมาอยู่ตามถนนแล้วมันจะอยู่ในบ้านท่าน อยู่ในกองทัพอยู่ในทุกคนด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องทำนะครับ โอเค อุตสาหกรรมการแพทย์นะครับ อุตสาหกรรมการบิน อันนี้ทราบแล้วชิ้นส่วนชีวภาพแล้วก็ทำอุตสาหกรรมดิจิทัลใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้น 5 อุตสาหกรรมใหม่ที่พูดเนี่ยเกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยตรง นะครับ เอาเป็นว่าอีกหน่อยเวลาที่เขาวัดแสนยานุภาพของกองทัพ เขาจะวัดว่าท่านมีหุ่นยนต์กี่ตัว เขาจะไม่ได้วัดว่าท่านมีทหารกี่คนนะฮะ เขาจะวัดท่านว่าท่านสามารถมีระบบ automatic ผ่าตัดทางไกลมีรักษาการพยาบาลพวกนี้มีศูนย์กลางพยาบาลไหมซึ่งเราจะทำเรื่องพวกนี้ อยู่ที่สนามบินอุตภเปา นะครับนั่นคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง หมายความว่าอีกหน่อยเวลาเราต้องไปรบหรือไปทำอะไรเราจะมี unit แพทย์ที่พร้อมจะ connect กับ unit ใหญ่ ที่โรงพยาบาลศูนย์สิริกิติ์เป็นคนกำกับดูแลการเจ็บป่วยของทหารที่ไปอยู่ใน frontline ทันทีทันควันนะครับออนไลน์นะฮะ ต่อมาก็เรื่องการบินกับโดรนนะฮะ เขามี concept แล้วว่า เฉพาะ ตอนนี้ที่เขาทำ ระบบเรือเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคุณจะ scout ว่ามีศัตรูอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมคุณต้องมีเรือขนาดใหญ่เพราะว่าคุณต้องมีเครื่องบินหรือไม่มีเครื่องบินอยู่ก็ต้องส่งเรือไปดูว่าศัตรูคุณอยู่ตรงไหนเขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะ เขาเอาโดรนบิน แล้วไม่ใช่บินตัวเดียวด้วยบินมัน100 ตัวเลย ส่งโดรนเข้าไปบินหมดบินคลุมพื้นที่นั้น แล้วมันตกก็ช่างมันตัวไม่กี่ตังค์ ใช่ไหมฮะไม่ต้องมีคนขับด้วยแต่สเกลข้อมูลกลับมาที่เรือว่าการเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นไงเพราะฉะนั้น การที่ไม่มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีเรื่องการบินเชื่อมโยงทางอากาศหรือโดรน เราจะช้านะครับต้องมีนะฮะอันสุดท้ายคือพลังงานภาคเกษตรแล้วก็ cyber warfare cyber warfare ก็คือดิจิทัล ที่เราต้องทำหลายเรื่องที่ทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องคุยกับรัฐมนตรีพิเชษฐ์ บอกว่า ไม่น่าเล่าให้ฟังเลยเอาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง คือสายอินเทอร์เน็ตเคเบิลเมืองไทยทุกวันนี้เนี่ยผ่านที่สิงคโปร์เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ไม่ต้องพูดต่อได้ไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีสายผ่านจากอินเดียขึ้นโดยตรงไม่ผ่านสิงคโปร์นะครับถามว่าพวกนี้เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่อง security โดยตรง นะครับเพราะฉะนั้น EEC เทคโนโลยี กับทหารเรือเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับเทคโนโลยีคือการพัฒนาคนนะฮะเห็นรุ่นน้องนั่งอยู่คนที่จะได้ประโยชน์จาก EEC ตอนนี้คือคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่มัธยม นะครับในอนาคตเขาจะมีภารกิจมีงานพวกนี้เยอะแยะเขาจะออกมาทำงานที่นี่นะฮะ ผมขอไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เราพูดถึงเนี่ยเครือข่ายโลจิสติกข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีที่สุดในภูมิภาคเราจะทำ ทหารเรือจะได้ประโยชน์นะฮะ การพึ่งพาตนเองทางด้านวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตเราจะทำ เพราะฉะนั้นฐานทัพเรือสัตหีบข้อดีคือ 1 เป็นจุดเชื่อมของทุกโหมด ในการคมนาคม 1 ทางอากาศ 2 ทางเรือ 3 รถไฟความเร็วสูง 4 รถไฟรางคู่ 5 ถนน มีที่เดียวในประเทศไทย ที่มีจุดการขนส่งทุกโหมดอยู่ที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโคราช ไม่ว่าจะเป็นอุบลสนามบินเก่า แม้กระทั่งสนามบินในกรุงเทพก็ไม่มี มีที่เดียวในประเทศไทย สำคัญมากนะครับ อันที่สองจะเป็นหนึ่งใน digital hub ของ EEC เราทำฐานทัพเรือสัตหีบเป็น digital hub แน่นะครับ ถามว่าดร.พิเชษฐ์ถามว่าจะทำอะไรกับ Smart City ของ EEC 1 คือทำฐานทัพเรือสัตหีบและสนามบินอุตภเปา ให้เป็น digital hub นะครับ อันที่ 3 เป็น Medical Hub ของ EEC นะฮะ ตอนนี้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเขาเรียก regenerative medicine ผมอธิบายง่ายๆแบบนี้ เมื่อก่อนเนี้ยพวกเราไม่สบาย เขาก็โดยเฉลี่ยก็ จ่ายยาแก้ปวดหัวเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่ปวดหัวเขาดูทีละคน ว่าปวดหัวเพราะเหตุใด แล้ว treat ทีละคน วันนี้เนี่ยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องตาซ้าย เขาจะเอาตาขวามาปลูกถ่ายอวัยวะ ให้เป็นตาซ้าย ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหัวข้อเข่า คุณไม่ต้องใส่ไทเทเนียมแล้ว เขาจะเอาเนื้อเยื่อเข่าของคุณเนี่ยไปเพาะเลี้ยงเป็นเนื้อเยื่อใหม่ เข้าไปใส่ให้คุณ แต่เป็นการ treat คุณโดยตรง นะครับ อีกหน่อยทรอทุกคนจะมี record ทางการแพทย์อยู่ใน Big Data ว่าแต่ละคนจะรักษาด้วยวิธีไหน อันนี้คือ regenerative medicine advanced ที่สุดอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะครับ เรากำลังคุยจะทำ medical hub อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาช่วยผมด้วยนะฮะอันสุดท้าย คือการที่เข้ามาเนี่ยเราถึงพูดถึงศูนย์กลาง Industrial Defense ในพื้นที่สนามบินอุตภเปาของท่านคือโอกาสสร้างเครือข่ายความร่วมมือเทคโนโลยีกับเอกชน ท่านอย่ารอซื้อเทคโนโลยีเลยงบประมาณไม่พอหรอกช้านะครับ ท่านสร้างศูนย์ เสร็จแล้วให้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่เนี่ยมาเล่าให้ท่านฟัง มาทำธุรกิจกับท่าน หาคนมาเรียนรู้ที่นี่ แล้วท่านคอยเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ อันนี้สำคัญนะครับ สุดท้าย มีการพูดถึงคำนี้ใช่ไหม ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ อันนี้เป็น proposal ท่านนะ ไม่ใช่ proposal ผมนะ แต่เราจะร่วมมือกันทำให้เกิด ในการพัฒนาอุตภเปาครั้งนี้นะครับ